เราอัดวิดีโอ
ไปลงทางโน้นสิ
ฮัลโหล ฮัลโหล
แวน
อะไรคะ
เล่นลงรถสิ
อ้าว
มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์เหรอคะ ไหนคะแม่ขอดูหน่อย
แวะเอาแหวนมา
โอ้แหวนเหรอคะ แล้วทำไมแหวนมันเหนียวอย่างเงี้ย วันนี้ไปโรงเรียนมาเป็นไงบ้างคะ ใครปะแป้งให้คะเนี่ย
ชาดู ป๊าป๋า
วันนี้ไปโรงเรียนมาเป็นไงบ้าง
แม่วันนี้คุณครูไม่ดุ
ดุไม่ดุเหรอลูก เป็นไงบ้างเรียนวันแรก
ไม่ดื้อ
โอ้โห มีกระติกน้ำด้วย มีดินสอ อ่ะเอาถุงเท้าไปเก็บหลังบ้านกันนะคะเด็กๆ โรงเรียนวันแรกเป็นไงบ้างเล่าให้แม่ฟังสิคะ
มนทิชื่อเอาแม่ฉันดาบูสิ
อะไร
อาบู
วันนี้ไปโรงเรียนวันแรกเป็นไงบ้าง สนุกไหมเล่าให้แม่ฟังหน่อยแล้ว
หลุดค่ะ
สนุกไหมคะ หนูได้ หนูได้นอนไหมคะ
นอนค่ะ
นอนแล้วกินข้าวกับอะไรคะวันนี้
ข้าวกับหมูค่ะ
หมูเหรอคะ อ๋อ
หมูได้ไง